สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะพามาเก็บซีรีส์นะครับ เอ่อ อันนี้พี่รู้สึกว่าตัวนี้มันจะงงๆนิดหน่อยก็เลยเดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับ ซึ่งเขาจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ ก็คือตรงที่ อ่า นี่คือดัน อ่า ดันพรสวรรค์นะครับ อ่า ดันพรสวรรค์นี่นะ เสร็จแล้วเราวิ่งลงมาข้างล่าง เราก็จะเจอกับ mini boss ที่เป็นแม่นางเล่นพิณที่มันอยู่กับเหล่าสัตว์นะครับ เออ เราจะสามารถฆ่ามันก็ได้หรือไม่ฆ่าก็ได้นะ ความจริงเราเดินอ้อมๆไปมันก็ไม่ทำอะไรเราเหมือนกันนะ อืม แล้วทุกคนจะเห็นว่าตรงที่เขาอยู่มันก็จะมีแผ่นหินตั้งๆขึ้นมาใช่ไหม แล้วมันก็จะมีรูโบใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นนะครับ เออ ซึ่งฝั่งตรงข้ามมันก็จะมีอ่ารูปซีรีส์อยู่ เออ แต่เราก็จะมองหาซีรีส์ไม่เจอนะครับ ว่าไม่รู้ว่าซีรีส์อยู่ไหน อันเนี้ยความจริงคือเราต้องปีนแล้วก็เข้าไปอยู่ในไอรูโบโบนั้นนะครับทุกคนครับ แล้วก็หันซ้ายหันขวาทุกคน แล้วก็พยายามเรียงไอลายกราฟฟิตี้นะครับที่มันอยู่บนแผ่นหินต่างๆ ให้มันต่อเนื่องกัน แล้วมันจะมีซีรีส์โผล่ออกมาจากลายกราฟฟิตี้นั้นนะครับ แล้วมันก็จะใส่กล่องให้เรานั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ